กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mr.pued วันนี้อยู่กับผมปื๊ดเซียนกระเด้า รีวิว อี พี ที่สอง อี พี แรกผมรีวิวของเล่นสมัยเด็กใครที่ยังไม่ดูสามารถย้อนกลับไปดู search หาช่อง mr.pued ว่ารีวิวของเล่นวัยเด็กและ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองผมมารีวิวขนมวัยเด็กนี่ดูเยอะแยะไปหมดเลยขนมที่ทุกคนอะไรอะไรอะไรอะอะไรจะตกใจหมด
ถ้าพูดถึงขนมวัยเด็กแล้วนั้น
พูดถึงของกินแล้วงั้นต้องคนเด็กๆอย่างเช่น
แอสไพริน
เด็กเมื่อ
ซึ่งผ่านประสบการณ์ขนมวัยเด็กมาแล้วสี่สิบปีสี่สิบปี วิไหนมาดูซิว่ามีอะไรอู้
นี่พี่ก๊อฟเคยเห็นบ้างไหมเคยกินมาหมดไหม
จะบอกว่าเคยกินทุกอย่างว้ายนี่เลยนี่มะยมเชื่อม
เหรอ อันนี้ดังเมื่อก่อนอ่ะมันจะเป็นขายตามแผงเนาะตามตลาดไอ้ตามแบบร้านของเอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แบบ อ่าใช่ แล้ว
มึงปีนขึ้นมาเลยเหรอ
ขึ้นมายังไงวะ
เดี๋ยวมาดูนี่
มันขึ้นมายังไง
โคตรสูงแล้วมึงปีนขึ้นมาอย่างไงเนี่ย
ไปแล้ว ทำไมอ่ะ เอาใหม่ได้ไหมอยากติดความขึ้นมา
ต้องเอาใหม่เหรอ ไม่ต้องอ่ะขึ้นมาแล้วขึ้นมาเลยขี่เวลเลตกันนี่เดี๋ยวนี้ช่องผมพัฒนานะมีไวลงไวเลตเปิดยังไงวะเปิดยังไงวะ
ขึ้นยังไง
คุณจะพูดว่าอะไรคุณจะพูดอะไร
ไม่มีที่ถ่ายแล้วเหรอ
เด็กแล้วหูแตกกันหมดแล้วเด็กอะ
เอ้าก็รู้อยู่แล้วกูเป็นคนยังไงอะ ไม่มีที่ถ่ายแล้วเหรอผมถามหน่อย
ไม่มีแล้วที่ตามไงนี่มึงไปอาบน้ำก่อนแล้วไป
ถ่ายในสตูทำไมใช้เวลเลตวะ
กูเน้นเท่ทำไมอ่ะ
อาบน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวมา
มาเดี๋ยวเรามาดูต่อว่ามีอะไรบ้างอุ๊ยอันนี้ชอบอันนี้ที่มันแตกในปากชอบเวลาแตกในปากอะเวลาแตกในปากอะ
ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเขาเรียกปอแปะในปากเออมา
มันมันปอแปะใช่ปอแปะในปาก
เริ่มจากแรกเลยคืออันแรกใกล้ๆมือผมอันนี้
โอ้ยอันนี้ก็ชอบ
หมากฝรั่ง
เดี๋ยวนะมันมีกี่อันเดียวเหรอ
มันมีนี่ไงพี่ก๊อตลอง
อ้าวมันขาดสีเหลืองกับสีเขียวนะคะซื้อมาไม่ครบ
มาลองกินอันนี้ดู
เคี้ยวแล้วมันจะเป็นหวานหวานมันมันหนึบหนึบแบบหนึบเลยอ่ะ ระวังกินกระดาษเข้าไปนะ <laughs> กระดาษมันชอบติดเวลาแกะกระดาษชอบติดหมากฝรั่งแล้วหมากฝรั่งเป็นสีขาว
เออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่มี
เออเป็นไง
อร่อยอ่ะมันเป็นรสชาติที่แบบวัยเด็กอ่ะคือแบบเออมันไม่เหมือนสมัยนี้แล้วอ่ะ
อ่า
เราไม่หาซื้อกันได้บางจังหวัดยังมีขายอยู่
อร่อย ใช่
จังหวัดเราก็มีที่แบบเป็นอย่างนี้
แต่ พวกตามตลาดนัดจะมี
อืม
อืมเขาจะเอามาขายกัน
มาอันนี้อันที่สองอันนี้จะเป็นเหมือนจะเป็นช็อกโกแลตรูปหัวใจ
อ๋ออันนี้เห็นบ่อยแล้ว
อืม
มันจะมาคู่กับช็อกโกแลตบอล
อันนี้น่าจะมี
เป็นรูปฟุตบอล
น่าจะยังมีขายอยู่อันนี้ผมจำได้ว่ามันจะขายอยู่เป็นโหล
มี ใช่
ที่แบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตธรรมดา
แล้วจะมีแบบเหรียญทองด้วยนะ
ใช่รู้สึกช็อกโกแลตมันมีกลิ่นหอมนะ
ทำไมมัน อะไรนะ
หอมไหม
มันเขาผสมนมกับกลิ่นมาเพิ่งทามาก่อน
ได้ยินว่ารักแร้มีกลิ่นหอม
ช็อกโกแลตไม่กลิ่นหอม
เพิ่งทาเพิ่งทาโรลออนมา
อืมหอม
ปกติเวลานี่กินอะไรชอบแบบอมๆมาในปากก็
ใครที่เคยกินอันไหนสามารถคอมเมนต์ได้นะว่าเคยกินอันนั้นแล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้ว่าแบบแล้วใครเสียงใครใครกู
อะไร
รีวิวขนมอืม
ขนมอะไรกูไม่รู้
อยาก มาเด็กอยากลองอันนี้ใช่ไหม
อืม
ขนมดาบแต่ว่าไม่ใช่ขนมมันเป็นน้ำ
ไม่มันต้องแช่แข็งหรือเปล่า
อ๋อ
ไม่ใช่ขนมหมาใช่ไหม
ไม่ใช่ขนมหมาขนมคนนี่แหละสมัยวัยเด็กเราอะ
อุ้ย
ตามโรงเรียนอะ
อุ้ย
อืม อร่อยไหม
อร่อยมันเปรี้ยวๆอ่ะ
อืมมันเปรี้ยวๆอ่ะลองไหมอ่ะ
โอ้โหแล้วมาฉีดใส่หน้าใส่หัวใช่เรื่องเล่นไหม
อันนี้คือเป็นรูปดาบเป็นน้ำเปรี้ยวๆธรรมดา
เข้าตาแล้วมัน
อ่า
เฮ้ย
แสบอ่ะ
ฮะ
ผมไม่เคยเห็น
เข้าตาแล้วมันแสบ
เออโอเคโอเครู้เรื่อง
เออแต่อันนี้ก็เห็นแต่อันนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่
ขนมไม้
ขนมม้าเอ้ยเออขนมม้า
ไม้
<laughs> ไม่ใช่ขนมม้าอ่ะเคยกินไหมไม่ได้แปะ
อะไรนี่ อะไรครับ
อืม
โอ้เคยเคยเคยอันนี้เคยกินตอนเด็ก
อันนี้คือ
มันจะติดฟัน
ใช่เหรอ
ติด ก็อมอย่างเดียวสิอย่าไปเคี้ยวอันนี้คือที่สุดของความหวานมันคือน้ำตาล มันคือคือน้ำตาล
อืม
มันก็คือน้ำตาลนี่แหละใครที่เคยกินน้ำตาลเขาเรียกอะไรนะน้ำตาลไอ้ที่แข็งๆเขาเรียกน้ำตาลอะไร
เลยแฟ ใช่ แบบแบะแบะแซ
ตาลก้อนน้ำตาลปี๊บ
อืม
แบะแซ
น้ำตาลเลยอ่ะแค่มันทำเป็นรูปทรงเป็นไม้เท่านั้นเองอันนี้ได้เหรออันนี้หลายคนอาจจะเคยเห็นมาแล้วมันเป็นไอ้นี่ตอนเด็กเราเคย
อืม โอ้ย
บุหรี่
กินกันไม่ใช่มันรูปทรงคล้ายๆและกล่องคล้าย
อุ้ยมันมันขี้โกงตอนผมเป็นเด็กน้อยอ่ะมันให้มาแปดอันตอนตอนนี้เหลือสี่อัน
ๆอืม เยอะกว่านี้ อืม
เฮ้ยแต่มันแท่งใหญ่ขึ้นนะ
เออแต่แท่งเนี่ยใหญ่ขึ้นจริง
อืม
ผมพูดจริงๆนะตอนเด็กๆอ่ะผมไม่ทันไอ้นี่
ใช่เหรอ
ผมไม่ทันผมเพิ่งมารู้จักตอนโต
มึงเพิ่งเกิดเหรอ
ไม่โรง
แต่มันเพิ่งเกิด
โรงเรียนผมมันไม่ใช่แบบเทศบาลที่แบบจะมีอะไรขายเงี้ย
อ่ะ
อืมแต่ฉันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ชอบแบบอันเดิมมากกว่าชอบชอบแบบนี้มันหวาน
ชอบอันนี้ ตอนเด็กชอบอันนี้ที่สุด
อ่ะลองเลยอันนี้เมื่อก่อนเขาเรียก
อันนี้ ขนมปอแปะเออ
เออขนมปอแปะลูกอมปอแปะ
อ่า
เรียกเรียกเหมือนกันไหม
จริงๆมันชื่อว่า
แจกคือฉันเรียกแต่ในปาก
เออ
มินิป๊อปซ่าจริงๆชื่อมันอะ
แตกในปาก
มินิป๊อปซ่า ใช้คำว่าโอ้ใช้คำได้
ในคำพูดที่แบบ
ปรับเทียมมาลองอันนี้กันอันนี้เป็น
อ่าอ่า
ลูกอม
ไม่มีแต่เปิดอมเลย
ปอแปะ
อันเนี้ยผมผมบอกก่อนว่าอันเนี้ยมีประโยชน์
ทำไมอ่ะ
เมื่อเมื่อเรากินเสร็จแล้วใช่ไหมบ้านใครมีวัวมีควายอ่ะเอาอันเนี้ยไปไปใส่ใช่มันก็จะอยู่เงี้ย
อ๋อแต่จริงไหม ชิบหายแล้วบ้านนี้มีแต่อูฐ
เดี๋ยวนะมึงเอาดีละอันที่กูกำลังรีวิวอันนี้อยู่เนี่ยมาดูอันนี้ก่อนอันนี้ไม่ใช่ปอแปะว่ะถ้าปอแปะ
ฮะ
ยังไง
มันจะแตกในปากใช่ไหม
อ๋ออันนี้มันหวานเฉยๆเปรี้ยว
อันนี้มันแค่เป็นแบบเออจิ้มจิ้มจิ้มแล้วเป็นหวานเฉยๆนะรสชาติก็คือเปรี้ยว
อ๋อเป็นเปรี้ยว
อ่าไหนให้พี่ก๊อตชิมดูดิ
อืม โอ้ยไม่เอา
โอเค
ไม่แต่แต่อันนี้ถ้าอยากได้ป๊อปแป๊ะก็ไปหาซื้อเซเว่นเขามีขายซองสิบบาท
ใช่แต่ว่าป๊อปป๊อปแปะมีเอาเลยไหมล่ะ
อ่ะฮะอยากเอออยากกินป๊อปแป๊ะแป๊ะ
ป๊อปแปะมี ไหนวะ
เฮ้ย ไอ้นกแก้วก็เอามาเหรอ
เขารีวิวไปแล้ว
เอามาได้ไงอ่ะ
ทีละอย่าง
อันนี้ป๊อปแปะนี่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 อ่ะลองลอง
เฮ้ยขอขอขอ
ฉีก
โอเมน
นี่นี่นี่ไปดู
นี่นี่
ใช่
ไปดู
มันแต่งได้จริง
ปกติผมชอบไอ้นี่
อันนี้บอกเกิดไม่ทัน
อ้าว
อันนี้ทันครับเอามือมามือมามือมา
ชิบหายแล้วแล้วกูแกะไม่เป็น
อะไร
มันเป็นสติ๊กเกอร์เหรอ
อ๋อมีสติ๊กเกอร์ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
จริงไหมนี่
หมายถึงว่าไปทำอื่นต่อ
เพื่ออะไรวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้คือเพื่ออะไร
ไม่รู้
ผมเคยกินเกือบหมดเลยนะยกเว้นอันนี้ผมไม่เคยคิดจะซื้อมันกิน
อร่อยอร่อยอร่อย
ทำไมอ่ะ
แต่ว่าผมว่า
มันเป็นมะยม
ไม่รู้ของหมักของดองผมไม่กินอ่ะ
มายมชิดเหรอ
มันไม่มันไม่ได้หมักดองมันแค่อิ่ม
นี่ให้กล้องกล้องมาดูแลบลิ้นไปมันจะแป๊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 ะในปากอ่ะ
อ๋อมันกินคนเดียว
แต่มัน
อะไร
มัน
เออเกิด
อะไรอ่ะ
มันไม่ใช่ขนมค่ะ
ไม่ทันอ่ะคืออะไรอ่ะ เกิดไม่ทันเลย
เดี๋ยว
จริง
ไม่ทันอะอะไรอ่ะ
โอ้
อันนี้วัยเด็กไหมเนี่ย
ไปสูงอายุแล้ว
เออคือคุณแม่
นี่พี่เมย์ลองปอแปะไหม
นี่
พี่เมย์เคยกินไหมปอแปะ
ปอแป๊ะ
นี่อ้าวพี่ก๊อตกินไปแล้ว
อ่าเนี่ยเนี่ยที่มือพี่ก๊อตเนี่ยครับอ่ะ
พี่พี่เมย์พี่เมย์มันเหลือ
อืม
นี่นี่เลียเลียเลีย
เมื่อเมื่อกี้กล้องเห็นอยู่ใช่ไหมมันจะปอแปะในปากปะ
ใช่ใช่ใช่
มันจะแบบแตก
นี่ไงนี่ไงมีเสียง
มันมันมี
ได้ยินไหม ได้ยินไหมเอออาจจะได้ยินยัดเข้าไปเลยอมอมเข้าไปเลย
เอ้ย อะไรอะมาก
พี่เมย์อาปาก
อันนี้อะไรวะ
อาปาก
อุ้ยอันนี้ก็ปอแปะหรือเปล่า
อุ้ยอยากลองอ่ะ
อันนี้ไม่รู้
มันไม่ยิงใส่ปาก
อาบาก มันจะเปรี้ยวขนมขนมน้ำ
อันอันนี้ก็ชอบตอนเด็กตอนเด็กก็ชอบเหมือนกัน
ขนมน้ำ
อ๋อเออ
ใช่
ของขวัญอามี
ใช่เลยอันนี้
เอ้ยสมัยนี้ก็ยังมีอยู่นะ
ใช่
ลูกบอลนี่ก็เหมือนกัน
ในเซเว่นก็ยังมีอันเนี้ยเก่ามากเลยนะ
แต่
กินเลย
เมื่อก่อน
ว่ามันเล็กลง
เมื่อก่อนคิดว่ามันเป็นไอติมนะ
เออ เออเออ
เอาเหรอ
ใช่
ใช่เมื่อก่อนผมโดนโดนหลอกว่ามันคือไอติม
อ่ะเด็กปั้นลองอันนี้
พี่เมียบุหรี่
อ่ะให้เด็กปั้นอ่ะ
เอาอันไหนก่อนเนี่ยงงมา
อันนั้น
อันนี้กัน
แล้วเนี่ย
อันนั้นอันนั้น
อันนี้กัน
อาเมสุเป็นบุหรี่เป็นมาเฟีย
มึงอย่าพูดเดี๋ยวมันก็ติด
ไม่ไม่เป็นไรไม่ใช่ช่องเรา
เป็นไง อร่อยอยู่
แต่ว่าช็อกโกแลตมันแน่นมากเลยนะอันนั้นน่ะเด็กน่าจะชอบ
มึงอย่า
เหลือแค่เนี้ย
ขอบคุณ
อ่ะให้พี่เมย์
ขอบคุณเลยแค่นี้แหละขอบคุณ
ให้พี่เมย์เลือกพี่เมย์อยากลองอันไหน
เอานี่แหละในวัยเด็กเว้ยมันเนียนใหญ่ด้วยเหรอ
ไม่พี่เมย์ไม่ต้องอันนี้
นี่อันนี้คืออะไร
มันคือ
อันนี้ก็เด็กเหมือนกันอ่ะลองลองของพี่
อันนี้คือผงช็อกโกแลต
ลองของพี่เมย์กันโหเหมือนอาหารหมาอาหารนกเลยว่ะ
เออ
เหมือนอาหารนกเลยอ่ะข้างในอ่ะ
มันกินได้จริงใช่ไหมนั่นน่ะ
ไม่รู้
เอ้ยกินได้อันเนี้ย
มันเป็นช็อกโกแลตเฉยๆหรือเปล่า
มันเอาเอาไว้โรยท็อปปิ้งบนบนไอติมก็ได้
อ้าว
เนี่ยผมสังเกตหลายอันแล้วสมัยเนี้ยมันจะมีแบบถ้าเป็นซองอย่างนี้นะมันจะมีแบบว่ารอยฉีกตรงนี้ใช่ไหมให้แบบฉีก
อ่า เออเออเออ
ใช่
ได้แต่ว่าสมัยก่อนมันไม่มีว่ะ
เมื่อก่อนสมัยเด็กคือเราใช้
มันเหมือน
ใช้ฟัน
ฟันไง
อ้าวตอนแรกนึกว่ามันเป็นแบบผงๆแบบแต่ก่อนที่มันอันเล็กอ่ะเคยเห็นไหมตามโรงเรียนอ่ะอันละห้าบาทเออประมาณนั้นอ่ะ
เอาแค่นี้
ไม่รู้ครับเกิดไม่ทัน
ไม่ถึงไม่ถึงห้าบาท
เท่าไหร่สามบาท
เออประมาณสามบาท
เออ
ใส่เลยใส่เลย
แล้วก็
เออ
นี่แหละ
ตักกินใช่นี่แหละนี่แหละ
เอาตักใส่มือตักใส่มือ
ในเพิ่มอรรถรส
อร่อย
อร่อยไหม
ขอหน่อย
อร่อย อร่อยถ้าถ้าแบบเอาอะไรไปจิ้มอ่ะอร่อยเลยนะ
ไม่ไม่ไม่
เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเหมือนทรายแมว
<laughs>
เฮ้ยอร่อยว่ะมันเป็นรสชาติที่แบบหาปัจจุบันแทบจะไม่ได้แล้วอ่ะมันเป็นแบบว่าของเก่า
ใช่
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
ๆอันนี้ไม่รู้เป็น
ยิ้มแคนดี้
อร่อย
ไม่เคยกินอันเนี้ย
อะไรอ่ะ
ลูกอม
มีอะไรกินไหมอ่ะ
เฮ้ยเขาแถมของเล่นมาด้วยอันนี้จะเป็น เหมือนเป็น
ไม่ใช่แท่งสี
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเอาเอา
มันเป็นแท่งสีที่ไปล้างตาที่ไปล้าง
เดี๋ยวนะ
มันเป็นการหัน
ตามันเป็น สารเรื่อง อ๋อเหรอ
เอามาเป็นเอาชิบะ
ไม่ไม่แต่เนี่ยเป็นสารเรื่องแสงที่ไปล้างตา
โอ
เอาเหรอ
ใช่
ขอไป้ล้างตาแป๊บนึง่
ยคุณพี
เอาได้เหรอ
มันไม่ได้ห้องค่ะ
คุณพี่คุณพี่ก็จะหักอะไรพี่คุณพี่ก็หักเลยเนาะ
ทำกูทำพังไปแล้วอ่ะ
นี่แล้วก็หมุนไปแล้วมันจะ อ๋อ
ก็คือแถมของเล่นมาด้วยแหละ อ่ะอุ้ยน้ำกระจายเลยไอ้ปั้นดูอันนี้คือหายากมากเดี๋ยวนี้อุ้ยคิดถึงมากมันเป็นแบบว่าเป็นเป็นหลอด
อืม
มันเป็นหลอดแล้วก็ดูดเอาไปเบียร์ลองดู
อะไร
เคยกินไหมที่มันเป็นหลอดอ่ะ
อ๋อเคยกิน
อ่ะอ่ะ
อืม
นั่งลองดูคนละอัน
คืออะไรอ่ะ
มันดูดเข้าได้จริงเหรอวะ
อืมเออแต่เดี๋ยวมันแข็งว่ะไอ้ที่เคยกินมันจะเป็นแบบ
อืม เออเรียก กัดปากเลย
อืม
อ๋อ
มันแข็งแข็งวะ
มันเล็กมากเลยเนาะ
อืม
นี่ไงออกแล้ว รสชาติข้างใน คืออะไร
อืม
คืออะไรอ่ะบอกไม่ถูก
แต่ส่วนมากมัน
ไม่รสชาติเหมือนนมบูดอะ
ไม่แต่ส่วนมากขนมเมื่อก่อนมันจะน้ำตาลเยอะ
อืมอืม
เขาจะแบบเอาน้ำตาลมากินอ้าวเหี้ย
แต่ว่าพี่ต้องเข้าใจว่าสมัยก่อนอะเวลาซื้อขนมมาแม่งจะแถมของเล่นอะไรสักอย่างไว้ในของขนม
เออใช่แล้วก็สะสมเนาะ
อืม
คลิปนี้มันพูดอ่ะ
อืม
อ้าว
เอา
ไม่เมื่อก่อนออกช่องผม
มัน มันพูดด้วยมันแย่งทุกคนเล่นด้วย
เออ
อืม
เมื่อก่อนนั่งเงียบนะเอาพี่แม่อยากได้อันไหนอีก
เขาพูดเขาเล่นอะไรอยู่แย่งมาจากมือหมด
พี่อยากลองอันไหนอีก
นี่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 
อันนี้คืออะไร
นมเปรี้ยวจี๊ด
อุ้ย
อุ้ย
เปิดออกมานึกว่าไฮโยรส
ไม่ คือแหม
ไฮโยรสองุ่น
มาพี่เมย์
คือมัน
คนละเม็ด
โอ้ยช่วงแรกมันจะเปรี้ยวแบบ
ใครใครใครก่อนมันแพ้
เผ็ดอะ
อ๋อ
หนึ่งสองห้า
มันจะเปรี้ยวนำ
อืม
แล้วพออมไปนานมันจะหวานตาม
ใช่
มันเหมือนไอ้ในเซเว่นอันนึงอ่ะมันเป็น
ที่จุ๊บเหรอใช่ไหม
อืมมันนั่นแหละ นั่นแหละ
เข้าใจตรงกัน
อ๋อ แต่ว่าเปรี้ยวมากเลยอันเนี้ย
อืม
อันนี้น่าจะโดนความร้อนมานาน
เปรี้ยว
เอาต่อไปเลยเอาต่อไป
ลอง อันนี้ดีกว่า
อันนี้ธรรมดาไป
ธรรมดาไปเหรอ
คืออะไร
ฉันอยากได้บ๊วยแผ่นสีม่วง
ฮะ
ไหน
ไหน
อืม
เอออันนี้อร่อยมาก
อยากกิน
ไม่เอ้ยไม่เคยเห็นเอ้ยไม่เคยกินแบบเนี้ย
ใช่
จริงเหรอ
อันเนี้ยเคยเห็นอยู่แต่ไม่เคยกินเคยเห็นแต่ไม่เคยกินอุ้ย
หน้าโรงเรียนอ่ะ เฮ้ยนี่ไง
อุ้ยแต่เมื่อก่อนแผ่นมันบางกว่านี้นะ
ไหนมัน
ใช่
อืม
มันคือบวยปะ
มัน ใช่
อร่อยไหมโอ้ยพี่
อืมเมื่อก่อนอะไรก็เยอะยัง
อืม
แต่ใจเลยเมื่อก่อน
รสชาติไม่ไม่เหมือนเดิมอ่ะ
เมื่อก่อนมันจะเป็นแบบเปรี้ยวหวานเข้มข้นมาก
แหละ
คือแผ่นเดียวบางๆเล็กๆอ่ะแต่แบบเข้มข้นเต็มปากอ่ะ
ก็บวย
กินจนมันละลายอ่ะ
ก็บวยแหละบวยผสมน้ำตาลกันนั่นน่ะ
อืม อืมแทบไม่รู้สึกถึงบ๊วยเลย
เหรอ
อืม
เนี่ย
เยลลี่เหรอ
ไอ้ปั้นกินเลยมันเป็นเยลลี่แหละรส
อ่า
เอ
ว้า
อ มึงก็กัดดีสิโอ้ตายแล้ว อันนี้กูรีวิวให้เด็กดูแล้วแหละอันนี้ช่องเด็กแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเสียวมีคนเสียว
ถ้าเอาไปแช่ตู้เย็นมันจะอร่อยมากอันนี้
ใช่
อืม
นี่ basic มากเลยทุกวันนี้ยังมีอยู่
อันนี้ไม่ต้องก็ได้มั้ง
เอออันนี้อันนี้
อันนี้กินทุกวันเลยเนี่ย
อันนี้ basic มากเลยอันนี้อันนี้น่าจะยังมีอยู่แต่ว่าตอนเด็กๆก็กินบ่อยอยู่
ใช่ ใช่มันเป็นรส
มันแต่มัน พี่ก๊อตเคยไปต้มไหม
เคยแต่คือไม่เข้าใจว่ามันอร่อยนะมันเป็นแบบมาม่ารสข้าวโพดเนาะแต่ว่าทำไมมันไม่ทำห่อละห้าบาทเจ็ดบาท
เหรอ เออ
คือต้มทีต้องต้มทีละสามสี่ห่อ
เขาให้เด็กกินไงเด็กตัวน้อยๆอ่ะ
เอ้าผู้ใหญ่ก็กินได้เปล่า
พี่เมย์ไงตัวเล็กน้อย
แต่ว่าผงมันเป็นผงที่อร่อยมากๆเลยนะ
ใช่
ใช่
อร่อยกว่าไอ้พวกไอ้ยีซองใหญ่ๆที่เราผสมกันอ่ะ
เออเออ
ทำอะไรอ่ะ
ๆมันไม่แรงพอ
ไม่ คือขนม
ทำไมอ่ะ
ดูดูดูวาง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 
อันเนี้ย เฮ้ย
เฮ้ย
คือขนมอันเนี้ยผู้หญิงเขาไม่ค่อยอินหรอกเพราะว่าถ้าเป็นเด็กผู้ชายมันเป็นเด็กผู้ชายห่าวๆเนาะก็คือมันจะเอาซองไปทุบให้มันเป็นผงแล้วเขาจะแถมหลอดมาให้แต่ไม่รู้อันนี้มีหลอดไหม
อ่ะ จริงเหรอ
แล้วมันก็จะแบบดูดเข้าไปแล้วก็เป่าออก
มา
นี่ไงดอท
มันจะ
ไม่รู้
ดีไอวาย
เป็นควัน
เลย
อันเนี้ย
มันจะเป็นควันเว้ยพี่
ผู้ผู้ชายผู้ชายผู้ชายจะรู้ผู้ชายจะเคยเล่นแต่
ใช่
ผู้หญิงก็
ว่าไม่แนะนำให้ไป ลองทำตามนะ
ไม่จริงๆมันทำตามก็ได้เป็นขนม
เออแต่จริงมันก็ไม่ได้นี่นะ
เออ
ที่ผู้หญิงชอบเพราะอะไรรู้ปะมันเป็นหัวใจ
อ่า มันเป็นรูปหัวใจ
อ๋อ
มันเป็นขนมโคราชนั่นแหละ
ใจ ใช่
ผู้หญิงชอบว่าผู้ชายทำแล้วเท่
นี่ พี่เมย์ไม่เคยเห็นผู้ชายทำหรอ
ไม่เคย
เนี่ยเขาเล่นกันแบบนี้
อ่าเดี๋ยวก่อนเออแล้วออก
รอ
เออควัน
เฮ้ย ทำไมมีควันอ่ะ
แต่นะแต่เดาว่าในกล้องไม่น่าเห็น
เอาไหม
ทำไมมันมีควัน
นี่
เฮ้ย
อ๋อเอ้า
มันไม่ใช่ควันหรอกมันเป็นคล้ายๆกับฝุ่นอ่ะเป็นผง
ผง
อ๋อเหรอ
ใช่ผู้ชายเขาจะเล่นกันอย่างนี้ตอนเด็กๆผมซื้อมาแบบเป็นแพ็คอย่างนี้เลยพี่เมย์ไม่เคยเห็น
อืม
ไม่เคยเห็นเลยกินแต่แบบเนี้ย
หรอ หรอ
เดี๋ยวอันนี้
เพราะว่าเป็นรูปหัวใจมันน่ารัก
ไม่มันมันสมัยใหม่ไงพี่เมย์เกิดก่อน
อืมแต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้
อ่า
เอา
มีขายไหม
มีหน้า
มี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 
มีเหรอโอ้ถ้าไม่มีกูจะซื้อมาได้ยังไงวะ
โรงเรียน
เออค่ะอันนี้ได้ไหม อยากเคี้ยวหมากฝรั่งอยากได้อะไรหวานหวาน
อ่ะได้โอเค โอ้โหที่เหลือหวานไม่พอที่
อะไรอ่ะ
อันนี้น่าเป็นรสส้ม
อืม
อะไรอ่ะ
กำลังหาอยู่เลย
อะไรอ่ะ
ของฝรั่งเหรอ
ใช่ใช่อันนี้เป็นหมากฝรั่งมันจะมีสีม่วงสีเขียวสีส้ม
หรือเปล่า
เออใช่
อ่ะ
แต่อร่อยหอมมาก เวลาเรากินแล้วมันจะเหมือนยางลบ
เอา
ใครใครเคยกินยางลบกลิ่นผลไม้มัน
ใครจะเคยกินยางลบ
พี่
กูเนี่ย
เอาเหรอ
ผมผมเคย
ผมไม่เคยกินยางลบมันหอมนะจริงอ่ะแต่ว่าไม่ได้กิน
เออใช่
อืม
มันนะ
อืม
เวลาเกลียดเพื่อนคนไหนขโมยมาเกี่ยวมาขีด
ไม่หมากฝรั่งนี้อร่อย
อืมอร่อย
เอออร่อย
มันคือหมากฝรั่งเหรอ
อืม มันคือมันสามารถกินแล้วก็เคี้ยวกินได้เลย
โอ้โห อันนี้อันนี้ยิ่งเหมือนเลยดูมันทำสีดิ
อืม
อันนี้ยังไม่กินให้ดูแล้วกัน
อย่าหัก
มันเขียนว่า smoke candy
อืม
คือกินแล้วจะมีควันเหรอ
เอ้า ไม่ใช่
ไม่ลองดู
เฮ้ยลองดิเผื่อมันมี
ผมว่าเอาไปทุบเหมือนกับอันนี้อันนี้เลยไหมโทรศัพท์
ได้
โทรศัพท์น่าจะเป็นเม็ดเม็ด
ไหนลองกดก่อนแต่ก่อนนะติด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 
เอาไปเล่นเนาะ
ฮัลโหล ห้องข้างๆทำอะไรอยู่ อ๋อเรียนหนังสือโอเค เจอกันโรงเรียน
จินตนาการไป
ไม่รู้ไม่รู้ห้องข้างเรียนหนังสืออยู่เจอกันโรงเรียนพี่เมย์อยู่ไหน
เอ้ยเจอกันโรงอาหารโรงอาหาร
อ๋อ
นี่ไงแต่ก่อนก็เล่นอย่างนี้
อืม
อืม
ไม่ใช่แต่ก่อนมันมีโทรศัพท์หลายแบบนะ
ใช่
เดี๋ยวนะแล้วอันนี้มันกินได้ไหมเนี่ย
กินได้นี่ไง
อ๋อมีขนมอ๋ออยู่ข้างใน
นี่ไงตัว
เฮ้ยน่ารัก
เป็นเม็ดอย่างเงี้ย
นี่น่ารักอ่ะอ๋อมันจะกินแล้วมันเย็นๆไหมลองกินดิ
อ๋อแค่นี้แหละ
ป้าดูหน้าแล้วไม่น่ากินเลย
มันจะมีขนมแบบนี้แหละที่มันกินแล้วเย็นๆอ่ะแต่
เนี่ย
หวานเจี๊ยบเลย
ก่อนอ่ะ
แต่มันก็อร่อยอยู่นะ
อืมก็น้ำตาลอ่ะ
ก็เอา ทำพังแล้ว
พังแล้วอ่ะ
อืมมาครึ่งหนึ่ง
อืม
เป็นเม็ดอมคล้ายๆกับน้ำตาล
เอา
ฮัลโหล
อันนี้
อ๋อเย็นเย็นเย็นแล้วพี่เมย์
ฮะ
มันต้องเคี้ยวขางในมันเย็น
ใช่ไหม้ เออ
มาลองอันนี้
โอ้ยอันนี้อย่างชอบ
อะไรอ่ะ
อันนี้
อ๋
หลายคนอาจจะเคยเห็นแล้ว
อ
อืมว่าแต่เมื่อก่อนได้เยอะกว่านี้นะประมาณหกชิ้น
อันนี้และแท่งเล็กลงด้วยมั้ง
ใช่แล้วก็
บางมาก
แล้วไส้คือเมื่อก่อนคือมันจะเต็มแถวอันนี้คือแค่ครึ่งเดียว
คือมันจะมีอันนี้แล้วก็เขาจะไปจิ้มแบบนี้
ใช่
นี่เอา โอ้โหบอกบางจังวะเมื่อก่อนผมซื้อ
มัน
ไม่ใช่โลตัส
มาผมไม่กินไอ้นี่เลยนะเพราะว่าผมไม่ชอบมันติดฟัน
ควักไอ้นี่กิน
อืม
ควักไอ้นี่กินใช่เพราะว่าไอ้ไอ้เนี่ยมันอร่อย
<laughs>
ผมจ้องไอ้นี่มาแล้วผมอยากรู้ว่าคืออะไร
นะเอาเปิดเลย
อ่าอ่าเปิด
อ๋อไอ้นี่ไงเคยทำไอติมไหมที่เขามีกลวยแล้วก็มีไอติมให้เนี่ย
อ๋อมีกลวยให้เล็ก
ใช่ไหมใช่ใช่อันนี้ไหม
เออใช่ไหม
ไม่รู้ผมไม่เคย
ๆแล้วบีบบีบยาสีฟันใส่มันมันจะมีกลวยให้ข้างใน
มา
ไม่มีกลวย
ใช่ไหม
อ้าว
เอา
มีแต่อันนี้แสดงว่ามันเป็นแบบ
เอาเหรอ
feel แบบยาสีฟันอ่ะพี่เวลองบีบใส่ปากด้วย
นี
อ๋อ่เดี๋ยวนะ
ให้ทุกคนดู
กินกันนี้ได้นี่บีบบีบบีบใส่นี่หน่อย
เออว่ะ
เออกินอย่างนี้แทนง่ายกว่า
หรือว่าเขาให้ใส่นี่เหรอ
โอ้โห
นี่
อืมอร่อย
เขาให้ใส่บนนี้แล้วกินอย่างนี้เหรอ
หวานดี
หวาน
ใช่
เมื่อก่อนหวาน
ถ้ามันมีไอติมนะน่ารักเลยอ่ะที่มัน
อืม
อืม
วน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 ขึ้นไปอ่ะ
อืม
เจี๊ยบอ่ะ
นี่เลยอันนี้มันมีหลายสีนะ
โอเค ไม่เมื่อก่อนไม่ได้กินเพราะว่ามันอร่อยนะกิน
อืม
ใช่
เพราะแบบ
เป่าเล่น
เอามาเป่าเล่นใช่
อืม
แต่ว่าพี่เป่าไม่เคยได้เลยอ่ะ
เออเป่าไม่ได้เหมือนกัน
ต้าเป่าได้เฮ้ยผมเป่า
พี่ก๊อตเป่าได้ไหม
เหรอ
ได้ผมเป่าได้
เป่าได้
ป้านเป่าได้เหรอ
ได้เป่าได้เอ้ยจะจุ้ย
เออลองดู
นะ
อ่ามือมือมือ
อ่ะ เป่าสองลูกลูกเดียวมันเป่าไม่ได้
กินออกเปรี้ยวๆนิดนึง
อันนี้รสอะไร
รสอะไร
แต่ก่อนมันจะมีรสสตรอเบอรี่รส
อันนี้เหมือนเป็นรส
โคล่า
อะไรอีกนะ ส้ม
เออใช่มันเป็นรสโคลา
มันแค่โคตรน้อยกว่าเดิมเยอะเลยอะ
เนาะ
มันบางมาก
เออทำไมมันรู้สึกกินปุ๊บมันจะหายไปเลยวะ
อืม
มันเล็กลงด้วยอ่ะใช่ไหม
มันต้องกินเยอะๆป่ะถึงจะเป่าได้อันนี้เม็ดเดียวเป่าไม่ได้นะเคี้ยวไปก่อนแล้วกันทั้งนั้นนะไปรีวิวอื่นกัน
อืม อืม เอาเปิดแล้วนะอันนั้น
อืม อันนี้เลยไหมเคยกินไหมพี่เมย์
มะยม
เคยกินมีเม็ดเดียว
มันจะขายเป็นมันจะขายเป็นแผง
ใช่มียาวๆด้วยนะ
อ่ะ
มันจะหวานๆหน่อย
อ่ะ
ผมไม่เคยซื้ออะไรนี้มากินเลย
ไม่ได้
ได้เหรอ
ไม่เข้าเหรอ
ไม่ได้เลย
มันบางใช่ไหม
อืม มันน้อยกว่าเดิมเยอะอ่ะ
อืม
แล้วมันฝืด
กลิ่นเหมือนเดิม
ผมกลืนเม็ดมันเข้าไปเลยนะ
เอ้ยไม่ได้
กลืนไปแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ที่เขียนคายอ่ะ
ไม่ให้อ่ะ
ผู้ชายเวลากินอย่างเงี้ยแล้วมันชอบเป่าใส่ผู้หญิงอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
อร่อยไหม
แกล้งเหรอ
ใช่
อืมอืมอร่อย
ที่บ้านใครสอนไหมแบบถ้ากินเม็ดเข้าไปมันจะไปโตในท้อง
เคย
เคยไหมมันจริงไหมพี่ก๊อต
ไม่แต่ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วอ่ะคือเขาบอกว่าไอ้เราที่เวลาเราเรากินเข้าไปอ่ะมันอยู่ในท้องเราไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งมันก็จะออกมาเป็นครี่
อืม อืมมันไม่ไม่ถึงมันก็จะย่อยมันก็จะย่อยไปแล้ว
ย่อยออกมาแต่ว่ามันมีโอกาสที่จะไปค้างตกค้างอยู่ไส้ติ่งได้
ก็ที่คือผู้ปกครองหลายคนพูดอย่างนั้นเพราะว่าไม่อยากให้กินลงไปว่ามันจะติดคออะไรได้ก็เลยแบบหลอก
ใช่ ไม่งั้นเด็กมันจะกินอะไรมั่ว
ไม่มันคือเขาเขาไม่รู้จะอธิบายเขาว่าไส้ติ่งมันคืออะไรเขาเลยเขาเรียกว่าตัวในท้องแม่ง
ใช่ อ่าใช่อยู่ แล้วผมก็คิดว่ามันจะโตในท้องมาตลอดเลยนะ กินแตงโมกินอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่ามันจะโตในท้องมาตลอด
อ๋อ
เพิ่งมารู้ก็ตอนโตนี่แหละ
เอ้ยอันนี้อร่อย
น้องอัดเม็ด
อันนี้เหมือนกับยา
มัน
อืม
ซองมันคล้ายๆกับยา
จะมี สตรอเบอรี่นมช็อกโกแลต
อุ้ยหอม
มีอยู่สามอัน
เอาจริงกินกินตั้งแต่กินมาหลายๆอันเนี้ยรู้สึกว่าทุกอย่างรสชาติมัน drop ลงไปเยอะเหมือนเขาลดต้นทุนลงแล้วเพิ่มมาเพิ่มราคาขึ้น
อ่ะใช่ โอ้
บางอื้อหือเหมือนกินน้ำเปล่าพี่เมย์
เหรอ
กินน้ำเปล่าใส่แป้งแคร์
แต่ก่อนชอบแกะเยอะๆอ่ะแกะเยอะๆแล้วกินทีเดียว
หาความหวานไม่ได้เลยหาความนมไม่ได้เลยค่ะทุกคน
เออ เออแต่ก่อนมันหวานกว่านี้
น่าเดี๋ยวนี้มัน drop ไปเยอะ
อืม
หรือว่ามันเป็นเพราะมันนานหรือเปล่าเขาเอาไว้นานไหม
ไม่เกี่ยวดิเขาต้องทำใหม่
เหรอ
เดี๋ยวนะ
อืม
ซองขนาดนี้ใช่ไหม
เออ
อืม
ลองจับดูไม่มีไม่มีไม่
ไม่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  มันมันหดลงมันหดลง
เอามันหดใช่ไหม อ๋อนึกว่ามีมีอยู่ครึ่งหนึ่ง นึกว่าโกงซะแล้ว
อันนี้จะเป็นแบบเคลือบน้ำตาล
นี่ไงอ่ะ
พี่ก็
อืม
อ๋อมัน นี่
อืม
มันก็สั้นอยู่ดีวะ
อ๋อมันอากาศร้อน
เออหด
มันเลยหดลง
มันหดเลย
อันนี้มีคนเพิ่ม
อันนี้ที่เห็นวิงวิงไม่ใช่กากเพชรนะน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล
ใช่น้ำตาลจริง
โอ้เดี๋ยวโทรหาโรงพยาบาลให้เลย
ๆอ่ะสั้น
เบาหวานน่าจะขึ้นกินอันนี้เข้าไปแล้ว
อืมอืมเออรสชาติดี
เราก็กินได้นะ
อืม กินได้เพลินๆเรื่อยๆอร่อย
เบาหวานขึ้นเลยทีเดียว
อืม อืมนี่แหละ
เหมือนจะเป็นป๊อปแปะ
อืม
ให้มันแกะดิ
ก็แต่ก่อนเด็กๆอ่ะเขาชอบทำเป็นปอแปะเนาะ
เขาก็ให้แกะตั้งแต่อันแรกไม่เหรอ
ไม่ปอแปะก็เย็นๆใน
ใช่
พี่เมย์แกะดิ
ปาก อะไรอ่ะ
พอแพ้แหละ
น่าจะป๊อปแปะ
อุ้ยเป็นเป็นผงออกมา
ฮะ
เฮ้ยพอแปะพอแปะเนี่ยเฮ้ยไม่แน่ไม่แน่ลองอ๋อน่าจะเป็นผงเปรี้ยว
เออปอแปะ
อืม
ผงเปรี้ยว
เปรี้ยว
อืมผงเปรี้ยว
ไม่ใช่ป๊อปแปะใช่ไหม
อืม
อ๋อเป็นผงเฉยๆ
เราจิ้มกับไอ้ลูกอมกับกับมาแกะ
อ๋อ
อมยิ้มอ่ะ
เป็นรส
มัน
เลมอน
กินเพื่อความ
อืม
เลมอน
เปรี้ยวเฉยเหรอ
ใช่
ใช่
ขนมนี่ก็
ถ้าเป็นเด็กก็คงแบบ
ผมถามพี่ก่อนพี่จำได้
อืม
เปรี้ยว
ไหมอันไหนที่กินไปแล้วอันไหนที่ยังไม่กิน
กูก็หาอยู่เนี่ย อันนี้เป็นเปรี้ยวๆลองฉีดใส่ปากไหมหรือว่าจะเท
ทำไมเขาชอบทำแบบนี้กันอ่ะ
ไม่รู้มันเป็นแบบว่าให้แบบหลอกเด็กไง
ไม่แต่สมัยเด็กมันไม่มีขีดใส่ปากนะ
พี่ไม่เคยซื้ออย่างนี้กิน
สมัย
ใช่
เลย
สมัยเด็กผมเอาไปใส่น้ำน้ำเปล่าแล้วไปฉีดใส่หัวเพื่อน
เหรอ
ฉีดแบบเนี้ย
มันสามารถใส่
แต่ก่อนเรามีด้วยเหรอ
ไม่มีสมัยก่อนไม่มี
เออ
ใช่หรอ
ขีดใส่ปากขนมไม่มีขีด
ผม
ไม่มี
ใส่ปาก
เคยผมเคยเอาแบบอะโค้กจริงๆแป๊บจริงๆใส่อะแล้วก็ฉีดกินอ่ะใช่
ก็เราคนละรุ่นกันไง
อันเออคนละรุ่นนะมึงอ่ะ
เปรี้ยวไม่มี
อืม
ลองลองกินลองกินขนมนี่ดิ
รสโคล่าอะไรเลยอะ
หมดแล้วเหรออ๋อมีลูกอมนี้
ต่อไปอันนี้
นี่เด็กชอบเล่น
มีของเล่นอุ้ยขายเนี่ยดิลูกอมแหวนเนี่ย
นี่ เนี่ย
อ๋อ
เออว่ะ
ใช
ลิงลิ่งป๊อป
อุ้ยอันนี้เหมือนอันนั้นเลย
เออเหมือนกันเลยอ่ะ
เหมือนเมื่อกี้แต่ว่าใหญ่
เฮ้ย
น่าจะหวานอ่ะ
ขึ้นมานิดนึง
ไอ้ข้างข้างในเย็นๆน่ะเหรอ
เหมือนไอ้โทตับอะ
แต่ว่ามันใหญ่ขึ้นนะอันเนี้ย เหมือนกันไหม
อืมคล้ายกันอืม
เหมือนกัน
แต่อันนี้ไม่เย็น
หมดแล้วเหรอทำไม
หมดแล้ว
หมดยังวะ
ไม่ซื้อแหวนมา
เออ
แหวนหักมีไหม
นี่ถ้าเป็นขนมสมัยก่อนมันจะมีนี่นะขนมมาวินรู้จักไหม
ผมผมเห็น
ยังไงอ่ะ
ไอ้ที่กดแล้วมันเด้งออก
มันไม่ได้กดเด้งออกมันแบบทำงี้ปุ๊บปุ๊บ
อ๋อเคยเห็นเคยเห็น
เออมันนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูขนมมาวินทุกคน
ไอ้ที่ว่าปุ๊บมันจะเป็นลูกอมขึ้นมาแบบให้
มันจะเป็น ไม่ใช
อ้าวไม่ใช่เหรอ่
ไม่เห็นนึงคือเหมือนลิฟต์อะ
อะไรวะ
เออเอาเอาดันดัน
แทงข้างบนแล้ว
อ๋อ
ตูดขึ้นขนมมาวินมันจะเป็นเวเฟอร์แบบนี้
อ๋อเคย
นี่เป็นเวเฟอร์
อ๋อ
กิน
อย่างนี้แล้วเคลือบช็อกโกแลตแล้วก็ราดสีสีอันนี้
ไม่เคยเห็น
อันนี้อันนี้เคยเห็นอันนี้อร่อยจริง
อร่อยมาก ใช่ไหม
ส่วนมากผมชอบของหวานอะมันจะมีอันนึงเป็นเหมือนหัวจุกเด็กนมดูดอะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็จุ่มน้ำตาล
เออ
แล้วก็มีอีกสองอย่างที่นึกออกนะที่มันจะเป็นแท่งๆเหมือนลมหุบอย่างนี้
แล้วมากิน
อ่า
เป็นก้านออกมาอย่างนี้แล้วก็เป็นด้ามจับ
อ่า ช็อกโกแลต
แล้วข้างล่างเป็นของเล่นที่มันเป็นลูกบอลแล้วก็แบบให้เรากลิ้งให้มันเข้าลงรูใช่ไหมคะ
อ่า เออเออใช่ใช่ เคยกินที่ไหมที่มันเป็นบ๊วยแล้วก็มีน้ำตาลอ่ะ
เคลือบ
เออ
อ่ามันจะเป็นพอเราอมอมหวานหวานพอหวานหวานหมดปุ๊บข้างในมันจะเค็ม
แบบเดียวกันเลย ใช่
เออแล้วแบบสวยมากเหมือนคริสตัลสีชมพูอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
ฮะ
อ่าไม่รู้จักอีก
เราไม่เคยรู้จักหรอก
ฮะ
เราเด็กในเมืองเราไม่
แล้วแล้วเคยกินช็อกโกแลตนี้ไหมมันจะเป็นแท่งอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วเป็นกลมๆอย่างนี้ที่เป็นฝั่งหนึ่งเป็นสีขาวฝั่งหนึ่งเป็นสีช็อกโกแลตแล้วด้ามจับเป็นกลมๆแบนๆเออเอออันนั้นก็อร่อยนะไม่ซื้อมา
อ่า อ๋อเคยเห็น เคยเห็นเคยเห็นเคยเห็น อันนั้นอันนั้นก็ มันเยอะมากเลย
เหรอ
มัน บางอันบางอันมันก็ไม่มีขายแล้วไงมันก็เลยแบบว่าหาซื้อไม่ได้แล้วใครที่เคยกินอันไหนสามารถคอมเมนต์บอก
อ๋อ เออ ไม่แต่จริงๆถ้าเกิดสมมติว่าเราหาของที่แบบไม่มีขายในปัจจุบันน่ะจริงๆในโกดังอ่ะมันมีเอ่อประตูสีชมพูอยู่นะ
อืม
อ๋อ
ของหนูอ่ะเออแล้วสามารถ
อ๋อ ไอ้ประตู
เดิน
เออ
ทำ
บัฟไปที่ไหนก็ได้เหรอ
อ่าใช่แล้วก็ย้อนกลับไปเมื่อปีเก้าศูนย์
ไปที่หน้าโรงเรียนเก่า
มันมีขนมอันไหนได้กินแล้วบ้าไหมวะเนี่ย
ไปเลยไหมตอนนี้ไปเลยไหม
อืม
ไปเลยไหมเดี๋ยวไปกาง green screen ให้
จะว้าไปตอนไหน
เอาปีสองห้าสามสี่
ไปปี
สองห้าสามสี่
พี่เพิ่งเกิดอยู่แต่เอาไม่บอก
พี่พี่เมย์เกิดปีหนึ่งก็บอกไปเถอะเขารู้หมดแล้ว พี่
พี่
สอง
เมย์เกิด
เมย์พี่เมย์เกิดสามสาม
ห้าสามสี่
พี่เกิดน้ำสามใช่
เอาเขารู้หมดเลย
เอาไงตอนนี้ขนมมาแล้วเนี่ย
ไม่ไม่น่าพูดเลยเขาเลยรู้เลย
หมดแล้ว
ผมชอบอันนี้สุดอะ อยู่เนี่ย
เออ
โอเคก็มีประมาณนี้ขนมมันมีอะไรที่แบบวัยเด็กไหมเดี๋ยว
ใช่
อี พี หน้ามาเอารีวิวอีก
เฮ้ยอันนี้อร่อยนะเนี่ย
เอา
ได้อันนี้อร่อย
วัยเด็กอี
ที่เราชอบเล่นกันตอนเป็นยังไงของเล่น
ของเล่นเอาไปแล้วของเล่นรีวิวไป
ครับ
เออ
แล้ว
ก็ดีเองไง
เป่ากบเหรอ
อ่าประกอบแท่งยางอีกกัน
อ๋อ
แล้วก็เครื่องบินเครื่องบินแล้วก็เป่า
อ่า แล้วก็ดินน้ำมันที่ว่าปาใส่กันถ้าเกิดสมมติว่าดึงขึ้นมาแล้วโดนของใครขึ้นมาได้ก็ยึดของคนนั้นไปเลย
รถ ใช่แล้วเคยพับไอ้นี่ไหมพับกระดาษแล้วทำมันดัง
ต๊อกเขาเรียกว่าต๊อก
อ๋อ
ต๊อก
ผมผมเรียกอีโบะ
เคยเคยเคย
อ๋ออ๋อปืนที่พับเป็นสามเหลี่ยมสาม
ผมเรียกว่าปืนกระดาษ
ผมเรียกผมเรียกอีโบะใช่สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมใช่ไหมแล้วก็ปับ
แล้วก็เปาะใช่
อ่าแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะ
แล้วก็มีไอ้เส้นทางเป็นดินน้ำมันแล้วก็เป่าเป่า
อ่าใช่ใช่ใช่
อ๋อ
อ๋อปั้นให้เป็นราง
เออเออ
เออเฮ้ย
แล้วก็มีพวก
ทำไม
น่าว่ะ
หมากกงหมากเก็บมีพวกแบบ
ทำไมทัน
เออ
ใช่
หมดเลยวะ
เออว่ะ
พี่เมย์พี่เมย์
ทัน
พูดอะไรมาเออว่ะ
พี่เมย์เด็กตลอดไง
ได้อะไรนะเสือเข้าถ้ำ
อ๋อ
น่าไม่รู้จัก
อ๋อ
มักมักเก็บ
เลยเสือเขารู้ไหมคือแบบเก็บ
รู้จักรู้จักรู้จักแล้ว
เขารู้จักมาเก็บ
แล้วก็โอ้ยเยอะแยะไปหมดเดี๋ยว อี พีหน้าเอามาเล่นกันดีกว่าเดี๋ยวผมไปนั่งคิดแล้วก็มานั่งพับพับพับกันโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ของก็หาได้เท่านี้สำหรับของเล่นวัยเด็กถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ ได้เลย
subscribe ให้พวกเราแล้วก็
โอเค
ฝาก HIYO เจลลี่แล้วก็ HI-END ชาใครที่อยู่ขอนแก่นสามารถไปสั่งซื้อกันได้สำหรับวันนี้มึงเป็นกับท่าเดิมเหรอ
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยอืม
มันปีนตอนปีนขึ้นปีน
จริงเหรอ
แหละ
ขึ้นตรงนี้